วัชรสุขุม
สวัส
คุณย่าอาชีวัชรสุขุมนี่เพิ่งเข้าคอมเมนต์เข้ามาเมื่อกี้นี่
สวัสดีค่ะ สวัส ดีค่ะเข้า
ป้าฉันดูอยู่
อ่า
สู่ช่องย่าที่กก
ช่องป้าแตน
น่าใช่นี่คุณย่าอาชีวัชรสุขุมนะครับส่งหัวใจสามดวงมานะครับต่อยอดต้นการผ่านพี่น้องสื่อหนึ่ง
อกนะคะ
Channel มาสองร้อยล้านบาทนะครับสาธุสาธุสาธุอนุโมทามินะครับ
ทำเลย
เอฟ ซี ที่ดูช่องป้าแตนนะครับเมื่อกี้นะครับดูที่อยู่ที่ สามร้อยเก้าสิบ สามร้อยแปดสิบสามท่านเนาะเหลืออยู่สามร้อยสิบห้าท่านนะครับไปฟังดราม่าประมาณแปดสิบกว่าท่านแล้วนะครับ ช่องมนโอมก็ ตอนแรกก็ดูอยู่ที่อ่า อ่า ร้อยแปดสิบ ร้อยแปดสิบกว่าท่านตอนนี้ลดลงเหลืออยู่ร้อยสามสิบหกท่านนะครับก็ไปดูดราม่าแล้วเกือบสี่สิบท่านเนาะเอาก็สาธุนะครับสาธุด้วยนะครับ ครับผม โอ้ทำบุญแล้วไปฟังดราม่าบอก ในวันนี้จัดให้
ใจเย็นครับใจเย็น
ไปฟังที่แฟมิลี่บ้านนานะครับไปฟังที่เบเกอรี่บ้านนาครับ
สาธุ
สองทุ่มตรงใช่ไหมแฟมิลี่บ้านนา ประมาณนั้นเนาะ อืม
นะครับพวกเราจะเลิกดราม่าแล้วครับ
ครับผมจะกินแต่มาม่า เอ้ย ผมไม่ค่อยกินนะมาม่าเนาะเพราะว่าเขาไม่ได้เอามาขายแล้วนะ
ฝากใครว่างฝากติดต้นให้ด้วยนะครับนี่นะครับฝากติดต้น
เสียเส้นไม่มาขายแล้ว อ๋อไม่ค่อยขายแล้ว อ่าคุณอภัยวันแม่มนโอมทำไมเงียบจัง อ่าอ่านไลน์อยู่ครับอ่านไลน์อยู่ครับ พอดีอ่า พอดีอ่าอ่านไลน์ เอฟ ซี ที่สั่งคอลลาเจน อ่าพลัสวิตซีเข้ามาอยู่นะครับนะ
ฮะ อะไรหมิว
คุณย่าชีบอกใช้เงินผู้สูงอายุนะเนี่ยมาทำบุญนะครับ
โอ้สาธุสาธุแม่ขอให้คืนกลับไปร้อยเท่าพันเท่านะครับ
<laughs>
ป้าม็อกสวัสดีครับนะครับ
ไปเลยจากมืดตะเข้านะ
อ่าคุณย่านีสวัสดีครับนะสวัสดีครับ
อยู่นี่บ่
คุณบุญเอื้อจันทราสวัสดีครับ โอเคนะครับอ้าว ทักทายกันเข้ามานะครับคุยกันเข้ามานะครับอย่าไปฟังนะดราม่านะนะครับมันไม่มีอะไรหรอกนะครับ
เออนั่นแหละตัก
นะครับทำบุญดีกว่า
อ่าทำบุญดีกว่าผมว่านะครับ
นะครับทำไมเงียบจังครับทางนี้ทำไมเงียบจัง
ทำบุญให้จิตใจแจ่มใสนะครับนะ
ทำไมเงียบกันจังเลยครับ นะ
เออ ฮะ
ถ้าพูดเสียงดังกว่าเสียงไม้นะเนี่ย
จ้าจะพูดเลยป้านะ ถ้าสมผักเงียบๆมาดีแล้วโอ้มีมาแล้วมาแล้วคุณออร่านะครับคุณออร่าเดี๋ยวพรุ่งนี้โอนเข้า โอน พรุ่งนี้เช้าโอนให้นะคะห้าร้อยพี่อ้อ อ่าพี่อ้อออสเตรเลียนะครับพี่พี่ออร่านะครับพี่ออร่านะครับสาธุนะครับขออนุโมทนาสาธุกับพี่อ้อนะครับจาก ประเทศออสเตรเลียนะครับพรุ่งนี้พี่อ้อจะโอนนะครับต่อยอดต้นกันห้าร้อยล้านบาทนะครับสาธุสาธุสาธุนะครับ คุณติ๋วนะครับเสาเสาเท้านะครับสวัสดีครับคุณชิมมาพดุงเลิศสวัสดีครับคุณณัฐดนัยสวัสดีครับคุณแสงจันทร์สวัสดีครับสายบุญไม่ใช่สายมิตรลุงครับผม
น้องหมิว น้องหมิวค่ะ
นะครับขอบคุณครับอ๋อคุณ อ่าออร่าใช่ค่ะพี่อ้อค่ะโอ้สวัสดีครับพี่อ้อนะครับ ขอขอพี่อ้อนะครับ
จะทอดไข่เจียวให้สองหนุ่ม
หายจากอาการ
อ่าให้สองหนุ่มกินไข่เจียวนี่แหละ
ป่วยนะครับในเร็ววันนะครับนะพวกเราก็จะ
เขาไม่ได้กินนานแล้ว
หมั่นนะครับสวดมนต์ภาวนาล้านบาทนะครับสาธุสาธุสาธุอนุโมทามินะครับ
อืม มืดบอกว่าให้ใส่
ทำไมเป็นนี้อ่ะ
มะนาวหน่อยหนึ่ง
แล้วก็แจ้งให้เอฟ ซี ทุกท่านนะครับที่ร่วมทำบุญนะครับก็อย่า
ทำไมเป็นนี้อ่ะ
เดี๋ยวมันก็อันนี้
ลืมนะครับคอลลาเจนพลัสวิตซีนะครับคนละหนึ่งกล่องนะครับก็สามร้อยเก้าสิบบาทนะครับสองกล่องเจ็ดร้อยสี่สิบบาทนะครับสามกล่องหนึ่งพันบาทนะครับแล้วก็ห้ากล่องนะครับ
อืม
แต่ว่าทำยังไง
ห้ากล่องหนึ่งพัน
มันยังไม่จับตัวเลยยะรีบทำไม
ห้าร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับนะเบอร์โทรศัพท์เบอร์โทรศัพท์นะครับ
บ้างอืมจับไว้จับไว้
คุณมารีได้รับแล้วนะครับสาธุนะครับขอบคุณนะครับคุณมารีสอนได้รับแล้วค่ะ แสดงว่าอยู่ใกล้เนาะนะครับ ลุงลุงสวัสดีคุณย่านีหน่อยค่ะสวัสดีครับคุณย่านีนะครับคุณยายนีสวัสดีครับนะครับ
มันเป็นอย่างนี้อ่ะ
นะเบอร์โทรศัพท์นะครับที่จะสั่งนะครับ
เดี๋ยวมันก็เป็นเอาอันนั้นใส่เอามะนาวใส่
คอลลาเจนพลัสวิตซีนะครับศูนย์เก้าสองเจ็ดเก้าสี่เจ็ดห้าสองหกศูนย์เก้าแปดห้าหกห้าห้าสองหกหก
มะนาวใส่น้อยหนึ่ง บอกเมื่อว่าถ้าใส่มะนาวมันจะฟอง
ศูนย์หกสามสองสี่สองห้าหกสี่สี่ศูนย์เก้าสองสามเก้าสองสี่สี่ห้าแปดนะครับ
ก็ฟองจริงนั่นแหละ
ไลน์ แอท ที พี Skin Official นะครับ
โคตรฟองเลยด้วย
เออเดี๋ยวอ่า
มันก็จะเล่นๆหน่อย เพราะมันไม่จับก้อนอ่ะ
ก็อย่าลืมดูที่
อยากได้ยินเสียงใช่ไหมครับเมื่อกี้อยากได้ยินเสียงป้าใช่ไหม
มันฟองอ่ะ
ครับก็ก็อย่าลืมนะครับนะน้องทันตะวันปักให้ทั้งสองช่องนะครับขอบคุณนะครับนะครับ คุณสมจิตสังเรืองสวัสดีครับคุณพรพัฒน์สวัสดีครับผมเบา
อืม
ชิก้าอยู่ช่องอนุวัฒน์ศูนย์หนึ่ง
ลง
อืม
อ่าเขาบอกว่าอะไรเนี่ยกัวลา อะไรนี่เบาลงกัวนี้
เราใส่น้ำมันเยอะเกิน
กัวนีเออร์อะไรนะครับ
เราก็เลยเออนั่นแหละ
โอ้ยขาด
อาหาร
นางสาวกาญจนานะครับนางสาวกาญจนานะครับโอน
ขาด
อ่า
แล้วเอาอัน
โอ้น้ำปลาเยอะ
มา
นี้ใส่
เหรอ
ต่อยอดต้นกันนะครับผ่านปุ๊
เออแล้วเอาอันนี้ใส่เอาเอาสักหน่อยก่อนให้มันอันนี้ก่อน
แม่น้องหมิวนะครับสองร้อยเก้าล้านบาทนะครับสาธุสาธุเอาทำไมหมดไวจัง
ถึงแล้วถึงแล้ว
บอกโอเคนะครับขออนุโมทนาสาธุนะครับ
โอ้ย มันเป็นฟองอ่ะ ทำอะไรเงี้ย
เอาอันนั้นเอาจานมา
อ่าบ่าวเรือเองครับอุ้ยอุ้ยอุ้ยยายดีใจน้ำหูน้ำตาไหลเลยโอ้ยโอ้สวัสดีก็ได้นะครับยายนีสวัสดีครับ
เราครึ่งหนึ่งหรือว่าทำหมดเลย
เอาออกหมดเลย
คุณมาริสอนถามว่ากล่องเดียวค่ะ ได้เมื่อตอนบ่ายครับป้านะครับคุณมาริสอนขอบพระคุณครับนะครับ
เออได้แล้วมิว
ดื่มหนึ่งซองนะครับหนึ่งซองมีสิบห้ากรัมนะครับนะ
ได้แล้ว ป้าจาตุพรร่วมบุญแล้วสองร้อยบาท
แมงโก้เก้าแปดเก้าเก้า add ไลน์ไม่ขึ้นเลยค่ะว่าจะสั่งสบู่สบู่โซนี่โซก็สั่งได้นะครับ add ไลน์ไม่ขึ้นป้าได้ได้จ่ายค่าอะไรหรือเปล่าไม่ได้จ่ายค่าอะไรหรือเปล่า เหรอ อ๋อเบอร์โทรนะครับศูนย์เก้าสองเจ็ดเก้าสี่เจ็ดห้าสองหก ศูนย์เก้าแปด ห้าหกห้าห้าสองหกหก ศูนย์หกสามสองสี่สอง ห้าหกสี่สี่ ศูนย์เก้าสองสามเก้าสองสี่สี่ห้าแปดนะครับ ไลน์ แอด ที พี Skin Official นะครับ แอดขึ้นนำหน้านะครับ แอดตามด้วย ที พี Skin นะครับ นะมีรายละเอียดโปรต่างๆนะครับ สินค้าต่างๆที่เป็นของลุงช่างป้าสมผักสามารถสอบถามเข้ามาได้ตลอดนะครับ ทุกวันทำการนะครับ แอดมินก็จะหยุด วันอะไรอ่ะป้าที่กกอกวันอาทิตย์เปล่า เขาหยุดวันอาทิตย์เปล่า
ได้แล้วบอก
หยุดก็หยุดก็สั่งได้นะครับหยุดก็สั่งได้นะครับแอดมินก็จะถือโทรศัพท์เปิดเปิดอ่านตลอดเนาะ
ป้าจะได้
ลุงลุงลูกสาวตัวน้อยผมบอกให้สั่งคอลลาเจน ห้ากล่อง เดี๋ยวทักไปในไลน์นะครับขอบคุณครับคุณทินทินนะครับ เอฟ ซี ที พี นะครับขอบคุณนะครับ อันนี้ต่อสุขภาพนะครับดีต่อสุขภาพนะครับ
คุณ จตุพร
ป้าจตุพรร่วมบุญแล้วสองร้อยบาทค่ะ
คุณแม่จตุพรนะครับร่วมบุญแล้วผ่านบัญชีเพื่อการศึกษาอำเภอขวาวศรีนครินทร์แล้วสองร้อยล้านบาทนะครับสาธุสาธุสาธุนะครับ
สาธุครับสาธุครับ
คุณทัศนีเจริญลบสวัสดีครับนะครับ อ่า เอฟ ซี ชวลาแม่กระต้อยนะครับชวลา เอฟ ซี พอตอ เอฟ ซี ที พี พ่อทวินแม่ชวลา หนึ่งพัน ล้านบาทนะครับสาธุสาธุสาธุนะครับแม่ชวลานะครับสายบุญนะครับอยู่ที่อำเภอพันนานิคมนะครับคุณแม่เคย
อ๋อ
เคยเป็น บุคคลที่นะครับ ที่จะมอบ วัวให้ลุงช่างแต่ลุงช่างยังไม่ได้ไปเอาเนาะตอนนี้เขาออกลูกไปแล้วแล้วออกลูกจนได้จนได้ทายาทแล้วแต่เราก็ยังไม่ได้ไอ้นี่เนาะ
วัว
นะครับ
พี่วัดเบ้าแนว
พี่อนวัฒน์ไม่ค่อยพูดนะครับพี่อนวัฒน์ไม่ค่อยพูดก็ไปดูพี่อนวัฒน์นะครับลดลงเหลือสิบหกคนแล้ว
พอดีคนไม่มีครับอ่อนเลี้ยวอ่อนแรงหมดแล้วครับ ตอนนี้มีคนอยู่สิบหกท่าน นะครับขอบคุณครับขอบคุณ เอฟ ซี นะครับอย่าลืมร่วมขอเชิญร่วมทำบุญนะครับ พระป่าสามัคคีเพื่อการศึกษานะครับสร้างอาคารอเนกประสงค์นะครับ ศูนย์การศึกษา ศูนย์การศึกษา
เอาบ่
อะไรนะนะครับอ่านไม่ถูกเลยศูนย์
อาจารย์เอาบ่ ไข่เจียว
พระป่าเพื่อพัฒนาการศึกษานะครับกศน.ขวาวศรีนรินทร์นะครับจังหวัดสุรินทร์
ดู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 ของน้องเมียมาโชว์หน่อยเมียมาโชว์หน่อย
นะครับ ก็ นะครับเข้าไปนะครับได้ทุกช่องนะครับบอก
อืม
กินแบบเนี้ยสมัยกรุงเทพบ่อยๆ
ไป ปักหมุดไว้ให้ทุกช่องแล้วนะครับแล้วก็ไปอ่านนะครับ